ยืนที่ปลายเท้าครับ หมอ เอาหายไปไหนคู่หนึ่ง อ๋อเขากระเถิบลงมา อันนี้อันนี้ไม่มี อาจารย์หายไปสองสองเตียงหรือว่าไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อเขาย้ายไปเตียงโน่นเมื่อกี้มันมีสองเตียงว่าง
อ๋อโอเค อ่ะโอมนะครับพร้อมกัน โอม อ่ะ step แรกครับเช็ค ปลายเท้านะครับ ดูว่า ปลายเท้าข้างไหนยาวข้างไหน ข้างไหนยาวกว่ากัน ซ้ายยาวหมายความว่าไงครับอาจารย์บอกว่า อ่าซ้ายถ้าข้างซ้ายยาวมีปัญหาด้านหัวใจ ถ้าข้างขวายาวครับ อ่าระบบลำไส้ข้างล่างเนาะ โอเคแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับอ่าดูแบะนะฮะดูกดส้นเท้าแบะชิดกันอย่างนี้นะครับ อ่านี่นิ้วโป้งดูผมวางนิ้ว อ่าแบะลงมา ชิดกันอย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วท่าที่สองไอ้ท่าที่สามก็ ตั้งมาแล้วก็ ย่อลงระดับสายตานะครับ อ่าดูความสูงต่ำเนาะเสร็จแล้วก็จับข้อเท้า ยืดเรายืดมาข้างหลังหน่อยให้ หัวเข่าเขาลอยเนาะโยกซ้ายโยกขวาพอไม่เก่งเราก็ปล่อยอ่า <coughs> อ่าเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาครับ มาด้าน ซ้ายมือของเราเนาะ แล้วก็จับชายเสื้อคนไข้ตึงๆเนาะ มือซ้ายอยู่ที่ปกเสื้อเนาะ ปกเสื้อมือขวาชู สองนิ้วขึ้นมา สุดท้าย เช็คไปตามแนวกระดูกสันหลังลากลงไปตรงๆเลยครับ อ่า
ลากปื๊ดลงมาเลยครับ
เช็คสักสามรอบนะครับ ลากลงมาครับ
ลากยาวๆครับ
อ่าดูว่ามันมีความ สูงต่ำหรือว่าตรงไหม เอส ไหมโค้งไหมนะครับ อ่า ไม่ยึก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 นะอย่างนั้นยึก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 นะ ยึกยึกยึกไม่เอานะ ลากลงมาเลยเช็คลงมา อ่ะเสร็จแล้วเราก็คลายกล้ามเนื้อเนาะ อย่าลืมนะครับว่ายืนแยกขาเนาะ ถ้าจะเอา step ผมก็คือเข่าชิดเตียงเนาะแล้วก็ โน้ม เห็นไหมครับแล้วเราก็จะไปได้ หน่วงเน้นนิ่งนะ ไปช้าๆคลายกล้ามเนื้อขึ้นลงสามรอบเนาะ เอ้พี่มาลุมเข้าไปไหนนะ พี่มาลุมอ่ะ
น่าจะไปคุยตู้เย็น
อ๋อ <laughs> คุยกับตู้เย็นบูลลี่อ่ะ <laughs> โอเค หน่วงเน้นนิ่งนะครับหน่วงเน้นนิ่งอ่า เนิบเนิบไปนะครับเนิบเนิบไป อ่าขึ้นลงครบสามรอบแล้วเราท่าต่อไปท่าอะไร โอ้สอบผ่านแล้วหนึ่งคนที่เหลือตกหมดเงียบอ่า ข้างซ้าย นิ้วโป้งขึ้นมาขวาไปกำนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ ไปที่ร่องสะบักเนาะ ขูดกี่ครั้งครับ มาสอบผ่านกันหมดแล้วดีใจมากเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สี่สามห้าสามหกโอเคเสร็จแล้วเราก็อ้อมไปเท้าไป <coughs> นวดคลายกล้ามเนื้ออีกฝั่งหนึ่งเนาะ <coughs> อ่ะ หน่วงเน้นนิ่ง โยกไปนะครับสวยๆหน้าเชิดนะครับ อ่า แอนแอนสวยๆแอนสวยๆนะ <laughs> แอนก้นหน่อย อ่า อ่ะเราครบสามรอบแล้วเราก็ขูดมะพร้าวนะครับคราวนี้เราเปลี่ยนมือเนาะเป็นมือขวานะครับชูชูมือขวาขึ้น มือซ้ายก็กำไปที่นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ไปที่ร่องสะบัก สามสิบหกครั้งเหมือนเดิมครับ อ่ะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สองสามสี่ห้าหกโอเค ต่อไปท่าอะไรครับ ท่าอะไรจ๊ะ โมแป้งจ้าจำชื่อท่าให้ถูกเราจะได้จำได้เนาะ อ่ะ ใช้ส้นมือนะครับ ส้นมือเนาะใช้ตรงนี้นะ ครึ่ง สามรอบเนาะตามเข็มนาฬิกาครับ ตามเข็มนาฬิกา ไปถึงบริเวณ สะโพกเขาก้นเขาได้เลยนะ ไข่ อ่าเรียบร้อยต่อไปท่าอะไร ไม่ใช่เราต้องจับพิษคนไข้ออกก่อนนะ กำแล้วก็ หยิบพิษออก โม่แป้งไงเมื่อกี้โม่ <laughs> อันนี้รวบรัดนะเนี่ย อ่า อ่าจับพิษออก อ่าจับออก อ่ะ ต่อไป เราก็เข้ามุมเนาะ มุมขวามือของเราเนาะ แล้วก็เชิดคางคนไข้ขึ้นเนาะไปวางไว้ที่ด้านข้างของขอบขอบหลุมเนาะ มือขวานะครับ โอบไปที่บริเวณ หูของคนไข้เนาะไม่ปิดรูหูนะครับมือเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าผลักไปเห็นไหมครับแล้วก็มือซ้ายไปอยู่ที่สะบัก ด้านซ้ายของคนไข้เนาะ แล้วก็ไม่เก่งก็ยืดยืดแนว สี่สิบห้า องศาอย่างนี้นะฮะ ขวาก็พุ่งไปที่ มุมเตียงเนาะ ซ้ายก็พุ่งไปทางนี้นะ อ่ะ ไปเขาไม่เก่งปุ๊บเราก็อ่า โอเคใครไม่ได้ครับท่านี้ ท่านี้ใครไม่ได้ยกมือนะครับให้พี่เลี้ยงเข้าไปดูให้เนาะใครได้ก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเลย อ่าเชิดคางขึ้นคราวนี้มือซ้ายอยู่ที่กกหูมือขวาอยู่ที่สะบักขวาของคนไข้นะครับ ยืดเขาไม่เก่งนะครับเราก็ ออกแรง ได้ไหมจ๊ะ อ่า โอเค ได้กันหมดเนาะ แล้วคราวนี้เรามายืนอยู่ด้านบนศีรษะของคนไข้นะครับทำท่าอะไรเอ่ย เทพนม เทพนมนะครับเทพนม อ่า ให้คนไข้นะครับอ้าปากเนาะ open open your mouth เนาะ อ่ะ อ้าปาก อย่าลืมนะครับว่าช่วงเอวเนี่ยเบาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระดูกลอยไม่มีซี่โครงนะครับ แล้วเราไปเน้นหนักตรงกระเบนเหน็บได้ สะโพกเนาะ ทำสามรอบนะครับ อ่ะเสร็จแล้วต่อไปท่าอะไรจ๊ะ อ่าเก่งมาก อ่ะท่าผีเสื้อ มือขวา อย่าลืมนะครับ ยืนให้ถูกก่อนเนาะ ซ้ายอยู่บนขวาอยู่ล่างเนาะ ขวาแปะไปที่ สะบักซ้าย ซ้ายแปะไปที่สะบักขวาเป็น แบบนี้เนาะ อ่า กด บิดกระแทกกดลงไป บิด กระแทก กดบิดกระแทกกดบิดกระแทก อ่าอย่าลืมว่าตรงเอวเบาหน่อยเนาะ ตรงช่วงเอวเบาหน่อยนะครับ อ่าทำสักสามรอบ อ่าโอเค ท่านี้ง่ายนะครับ อย่างของคุณพี่อ่ะยืนผิดหน่อยเพราะว่าไปเอาขาไว้อย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีแรงถูกไหมเราไปก้าวขาเนี่ยเอาให้มันชิดๆอย่างเงี้ยเราก็กดลงไป เนาะ เนี่ยขาขาคู่ไปเลยอย่างเงี้ยเราไม่เบี่ยงออกมาถ้าเบี่ยงออกมามันจะไม่มีแรงเนาะ ขาคู่ไปอ่า โอเค ใครได้แล้วใครยังไม่ได้ยกมือ ไม่มีเนาะคราวนี้เราจะมาทำท่าอะไรเอ่ย ฮัลโหลเงียบกันหมดเลย ทำท่าอะไรครับต่อไป อ่าเก่งมาก อ่ะ มายืนอยู่ตรงบริเวณสะโพกเนาะ ก้นของคนไข้เนาะ อ่ะ เราก็เอามือช้อนไปที่บริเวณเหนือ หัวเข่าเขานะครับเห็นไหมฮะ มือซ้ายนะครับอยู่ตรงบริเวณ สะโพกด้าน ด้านซ้ายมือของคนไข้ด้านล่างเนาะ ขาขวากวาดไปด้านหลัง กวาดไปด้านหลังเนาะ เขาไม่เก่งเราก็ อ่า หนึ่งสองสาม โอเคไหมอ่ะ หนึ่งสองสาม ใครไม่ได้ครับท่านี้ ได้ไหม โอเค ได้กันหมดเนาะ ต่อไปเป็นท่ายิงธนูท่าที่สองนะครับ เมื่อกี้มือเราโอบไปด้านบน เอ้ยด้านล่างเนาะ คราวนี้อยู่ด้านเหนือหัวเข่าเขาเนาะ อ่ะ ปล่อยตามสบายเลยครับ ปล่อยเลย มือซ้ายแปะไว้ด้านบนเนาะ อ่า ทำสามจุดเนาะ หนึ่ง สอง สามเนาะ หนึ่ง one two three one two three วาดขามา โอเค วาดขาด้วยขา โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เสร็จแล้วเรามาทำอีกฝั่งหนึ่งครับผม อ่ะ คราวนี้เป็นมือซ้ายเนาะที่เราจะจับไว้เหนือหัวเข่าเขาเนาะ อ่ะ ปล่อยตามสบายเลย ปล่อยตามสบาย อ่ะ วาดขาซ้าย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ท่าที่สองก็เอามือซ้ายอ้อมไปจับด้านบนเนาะ อ่ะ แล้วก็วาดซ้ายออกมา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค เสร็จแล้วท่าอะไรต่อ <laughs> เยาส่วนทง เวยจงฉิว อ่า พับขาขึ้นมาหาจุดเวยจงเนาะ เจอแล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า โอเค เสร็จแล้วก็เสียบคางหมูเนาะ เสียบคางหมู หนึ่ง สอง สาม แล้วกดข้างข้อพับเข่าเนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วกดข้างข้อพับเข่าด้านนอก หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แล้วกำมือหลวมๆนะครับ มือซ้ายนะ จับกดลงไปให้ตรงนี้เด้งขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ทำอีกฝั่งหนึ่งเนาะ หาจุดเวยจง อ่ะ หาเจอแล้วก็กดจุดเวยจง โอเค กดเสร็จปุ๊บก็เสียบคางหมู หนึ่ง สอง สาม กด ข้างข้อพับเข่าด้านใน หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนมือ กดข้างข้อพับเข่าด้านนอก หนึ่ง สอง สาม มือขวาจับปลายเท้า มือซ้ายเตรียมทุบนะครับ กำมือหลวมๆนะครับ ไม่กำแน่นเนาะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เสร็จท่านอนคว่ำ ต่อไปก็จะเป็นท่านอนหงาย อ่ะ ผู้ไข้นอนหงาย หมอมายืนอยู่บนศีรษะของคนไข้นะครับ อ่ะ นั่ง นั่งคุกไข่ เอ้ย นั่งคุกเข่า <laughs> อ่ะ นวดคลายกล้ามเนื้อเนาะ อันนี้เราจะใช้เทคนิคของพระอาจารย์ถนอมก่อนเนาะ ของดีโก้เราก็ไปเสริมเอานะ <laughs> เราก็จะใช้นิ้วนวดตามแนวกล้ามเนื้อ ข้างกระดูกเนาะ นวด นวดคลายตรงนี้เนี่ย อ่า นวดคลาย อ่า เดี๋ยวถ้าจะใช้ของดีโก้ต้องให้พระอาจารย์สอนพระอาจารย์ก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวพระอาจารย์จะว่า เอ๊ะ นอกตำรา <laughs> อ่ะ เรานวดคลายได้ สักพักหนึ่งเนาะ ให้มันดูนิ่มเนาะ แล้วเราก็จะยืดนะครับ เอามือขวานะครับ เนี่ย อ้อมไปใต้ศีรษะเขาจับหัวไหล่ซ้าย มือซ้ายก็อ้อมไปจับหัวไหล่ขวา ยกขึ้นนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม วางลง แล้วก็ไปทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม วางลง ไปทางขวา หนึ่ง สอง สาม เอาวางลง ทำอย่างนี้สามรอบเนาะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ รอบสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เสร็จแล้วเรา วางศีรษะคนไข้ลง เช็คกำลังแขนคนไข้ เช็คข้างขวาก่อนเนาะ ออกแรงสู้นะ ผมจะออก ผมจะกดลงอย่าให้คนไข้กดลงได้ ออกแรงสู้ครับ อ่า ข้างนี้สิ ออกแรงสู้ครับ ตรงนี้เราก็จะถามคนไข้ได้ว่าเขาถนัดซ้ายหรือถนัดขวา เราก็จะได้เทสเขาดูเลยถนัดซ้ายถนัดขวาครับ ถ้าถนัดขวาผมก็มักจะทำข้างซ้ายก่อนเนาะ อ่า มา ฝั่งซ้ายเนาะ ซ้ายมือเราซ้ายมือเรา อ่าย่อตัวลงเนาะ อันนี้เราก็เป็นมังกรคาบแก้วเนาะ ไปที่บริเวณฐานกะโหลกเขาเห็นไหมครับเนี่ย อ่า มือขวานะครับเห็นไหม หน้าหน้าคนไข้จะอยู่ที่แขนเราเนาะข้างขวานี่ เห็นไหมครับ นี่ สองนิ้วนี้อยู่ตรงคางเขาเนาะ อ่าเวลาเรายืดนะครับเนี่ยเรายืดยืดไปให้สุดเห็นไหมบางทีเขาก็ดันแล้วยืดสุดไปไม่ได้ปุ๊บเราก็ นิดเดียว อ่า บิดสี่สิบห้าองศาไปทางมุมเนาะ มุม มุมเตียงเนี่ย บิดลงเนาะ อ่า เสร็จแล้วเช็คกำลังแขนข้างซ้าย อ่ะออกแรงสู้ อ่าโอเคข้างนี้สิ ออกแรงสู้ นะต่างกันนะครับ อ่า ท่านี้ใครไม่ได้ยกมือ <laughs> อ่าพี่วัดดูให้หน่อยครับ อ่า ไม่รีบนะครับเราไปพร้อมๆกันหน่อย ใครได้แล้วทำอีกข้างหนึ่งก็ได้ครับ อ่ะเสร็จแล้วเรามาทำข้างขวาเนาะ มือขวานะครับ เราก็เป็นมังกรคาบแก้วเข้าไป บับเข้าไปบริเวณฐานกะโหลกของคนไข้เนาะมือซ้ายนะครับก็มา รอบปลายคางเขาเนาะ เวลาเราบิดนะครับเนี่ยยืดไป ยืดเห็นไหม มันไปสุดแล้วเนี่ยมันมันยืดไม่ได้แล้วเราก็ นิดเดียวครับนิดเดียว อ่ะ เช็คกำลังแขนเนาะเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วเช็คกำลังแขนด้วยออกแรงสู้ครับ โอเค อ่ ถ้าถ้าเกิดว่าเรายังทำไม่ดังเนี่ยเอาท่าให้ถูกองศาให้ได้ส่วนแรงเนี่ยเราไปเพิ่มเอาเนาะบางทีเราทำท่าถูกองศาได้แล้วแต่มันยังไม่ดังเงี้ยแสดงว่าเรายังออกแรงไม่มากพอเราก็แค่เสริมแรงเข้าไปอีกนิดนึง อ่า เสร็จแล้วเราทำท่าอะไรท่ากอดเนาะ อ่าท่ากอดท่ากอด อ่า อ่าท่ากอดมือซ้ายเอ้ยมือขวาคนไข้เนาะจับไปที่หัวไหล่ซ้าย มือซ้ายจับไปที่หัวไหล่ขวาไม่ไขว้กันนะครับเห็นไหมครับผมโอบมาด้านใต้เนาะ เห็นไหม อ่าให้เป็นอย่างนี้นะ อ่าโอเคถูกต้อง เสร็จแล้ว เราจะทำท่ากดไลค์ กดไลค์เนาะ เนี่ย อันนี้เป็นกระดูกสันหลังของคนไข้เนาะเราจะวางนิ้วเราไปตามกระดูกสันหลังนี้เนาะเนี่ยกึ๊บกึ๊บเนี่ยเนาะ เป็นตามแนวนี้เนาะ เนี่ยเราก็พลิก เห็นไหมครับหาแนวกระดูกสันหลังของคนไข้ให้เจอเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็เอามือลงไป ทาบ ท่านี้ให้คนไข้อ้าปากด้วยนะครับ มือซ้ายนะครับ มือซ้ายจับไปที่ข้อศอกเนาะเพื่อป้องกันข้อศอกเขาแทงอกเราเนาะ เนี่ยยัดไปที่บริเวณรักแร้เห็นไหมครับเห็นไหม อ้าปาก อ้าปาก โอเค เนี่ยครับอันนี้สมมตินี่เป็นแนวกระดูกสันหลังถูกไหมครับ เนี่ยเราลงไปตามแนวกระดูกสันหลัง อ่ะตะแคงลุกหน่อยฮะตะแคงลุกหน่อย ลุกลุกลุกขึ้นหน่อย อ่ะยืนขึ้นนะยืนขึ้น เนี่ยเวลาอ่ะกอดกอดอกไว้นะ เนี่ย อ่ะดูนะครับเนี่ยผมวางวางมือเนาะ เห็นไหมครับ ปึ๊บ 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 อ่า เนี่ยฮะ ปึ๊บ แล้วขยับมือลงขยับมือลง เนี่ย อ่ะได้กันหมดหรือยัง เสร็จแล้วก็เช็คกำลังขา ยกขาคนไข้ขึ้นค้างไว้นะครับ ออกแรงสู้เราจะเช็คกำลังดู ออกแรงสู้ อ่าข้างนี้สิ ออกแรงสู้ อ่านอนตะแคงข้างฝั่งผมครับ อ่า อันนี้ยังกอดกันไม่เสร็จเลย อ่ากระเถิบมาชิดอีกนิดนึง โอเค อ่า ท่านี้นะครับ ให้คนไข้กระเถิบมาชิดกับเตียงฝั่งฝั่งที่เรายืนอยู่หน่อยเนาะ แล้วก็เหยียดขานะครับ ขาขาที่อยู่ติดเตียงเนี่ยเหยียดตรง ขาบนนี่งอเนาะ อ่า เนี่ย เข่าข้างขวาเนาะ เราไปล็อก เนี่ย ที่อาจารย์บอกว่าขาเขากับขาเรามันจะแนบกันเห็นไหมครับ เนี่ย ขาเขากับขาเรามันจะแนบกันเนาะ แล้วก็ท่าที่ถูกก็คือปลายขาคนไข้มันจะชี้ออกนอกเตียงนิดนึงนะ อ่า เนี่ย เขาไม่เก่งเนาะ เราก็ดึงแบบบิดบิดตัวเขาขึ้นมาหน่อย อ่า แล้วก็หันหน้ามองเพดาน ให้คนไข้หันหน้ามองเพดาน อ่า เห็นไหมครับ คนไข้ตัวใหญ่เราก็สอดมือเข้ามา เราจะทำแนวบริเวณกระดูกสันหลังเนาะ ข้อประมาณ เอ่อ T เอ่อ L L สาม L สี่ L ห้า เนาะ บิด เนี่ย เขาไม่เก่งเราก็โยก โยกหน่อยเนาะ ไม่เก่งปุ๊บเราก็บิด อืม แล้วก็นอนหงาย เช็คกำลังขา ออกแรงสู้ ทางนี้สิ ออกแรงสู้ โอเค อ่ะ นอนตะแคงอีกข้างหนึ่ง บิดเอวครับ ใช้เอวช่วยเนาะ โอเค ปล่อยตามสบาย เขาไม่เก่งปุ๊บเราก็ อืม ยังไม่ทันบิดเลยลั่นมาแล้ว <laughs> เออ โอเค ฮะ <laughs> คนอ้วนเนี่ย อ่ะ ยกขาขึ้น ออกแรงสู้ อ่ะ โอเค อ่ามีใครไม่ได้อีกไหม ในกรณีคนตัวใหญ่เนาะอ่ะดูอย่างสมมุติว่าคุณทำคนตัวใหญ่ใช่ไหม อ่ะเขาวิ่งมาอย่างนี้เนาะ เออ นอนตะแคงข้าง เมื่อกี้เราทำอย่างนี้ถูกไหมครับ เนาะแต่ถ้าคนตัวใหญ่เราก็เอาเข่าขึ้นมา เนี่ยช่วย ช่วยเอาเข่าเรา แล้วก็ในกรณีที่คนไข้งอเข่าไม่ได้ อ่ะนอนตะแคงข้างครับ บางทีเขาเป็นข้อเข่าเสื่อมงอไม่ได้ เราก็เหยียดตรงมาเลยครับ ก็เหมือนเดิมฮะ ปึ๊กลงมา อ่ามีใครยังไม่ได้อีกไหม น่าจะได้หมดแล้วเนาะ โอเคเสร็จแล้วก็เปลี่ยนคู่เนาะ เอาเบรกเบรกก่อนเนาะ เข้าห้องน้ำห้องท่ากันก่อนนะครับ พักเบรกเบรก